สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
จริงๆ แล้วเรื่องของความเซ็กซี่นี้ มันก็เป็นอะไรที่ปั้นแต่งกันได้อยู่แล้วนะครับ คุณสาวๆอาจจะแต่งตัวโป๊หรือทำหน้าตาท่าทาง โพสท่า ให้มันเหมือนกับพวกนางแบบมืออาชีพที่เขาทำกัน แต่จะบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่ใช่หนุ่มๆทุกคนที่จะชอบนะครับ เท่านั้นยังไม่พอ คุณหนุ่มๆยังดูออกอีกต่างหากว่าคุณพยายาม เพราะงั้นอะไรที่เป็นธรรมชาติน่ะดีที่สุดแล้วครับ โดยเฉพาะเรื่องของความเซ็กซี่ เชื่อผมไหมนะครับว่าในตัวสาวๆทุกคนน่ะมีความเซ็กซี่อยู่ในตัวเองอยู่แล้ว และวันนี้ผมจะพาคุณไปดูความเซ็กซี่กับ 5 อิริยาบถเผลอๆของสาวๆที่ขยี้ใจหนุ่ม ไปดูกันได้เลยครับว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 ตอนมัดผม ลองสังเกตหนุ่มๆดูสิครับ หลายคนเลยนะที่ชอบมองสาวๆมัดผม เพราะมันดูน่ารักอ่อนโยน มองเพลิน แถมยังดูเซ็กซี่อีกต่างหาก เพราะการที่สาวๆมัดผม ก็มักจะได้โชว์ต้นคอหรือช่วงหัวไหล่ ซึ่งถ้าคุณสาวๆคนไหนผิวสวยด้วยแล้วแล้วก็รับรองได้เลยครับว่าหนุ่มๆจะต้องมองคุณตาไม่กระพริบอย่างแน่นอนครับ ข้อที่ 2 แก้มแดงๆ เวลาที่คุณสาวๆเหนื่อยจากการออกกำลังกาย หรือวันไหนที่มีอากาศร้อนเกินไป แก้มของเธอก็จะแดง เพราะระบบไหลเวียนเลือดทำงาน บวกกับผมที่เปียกเหงื่อนิดๆ แบบนี้แหละครับ ที่หนุ่มๆส่วนใหญ่มองว่าเซ็กซี่ ซึ่งสาวๆก็ดูจะไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าตัวเองเซ็กซี่ เพราะงั้นถ้าคุณผู้หญิงคนไหนอยากดูเซ็กซี่และ healthy ด้วยแล้ว เย็นนี้รีบไปออกกำลังกายกันเลยนะครับ ข้อที่ 3 นั่งไขว่ห้าง ฟังดูแล้วมันอาจจะดูทะลึ่งซะหน่อย แต่มันก็เป็นเรื่องจริงที่ว่าผู้ชายชอบมองผู้หญิงนั่งไขว่ห้าง เพราะอยากดูขาอ่อนครับ ยิ่งสาวๆที่ใส่กระโปรงสั้นๆ หุ่นดีๆด้วยแล้วก็ยิ่งเป็นที่จับตาดูของหนุ่มๆกันเลยทีเดียวครับ ข้อที่ 4 กัดหรือเลียริมฝีปาก นี่เป็นท่าเซ็กซี่ที่ popular ในหมู่สาวๆมากเลยทีเดียวครับ แต่เวลาที่เราทำแบบตั้งใจ มันจะดูไม่ค่อยมีเสน่ห์สักเท่าไหร่ ต้องตอนเผลอๆครับ เวลาดื่มเครื่องดื่ม แล้วคุณเลียริมฝีปาก เชื่อสิว่าผู้ชายที่นั่งอยู่รอบๆข้าง หรือที่นั่งอยู่กับคุณข้างๆ เขาต้องคิดบ้างแหละครับว่าคุณน่ะเซ็กซี่มากๆครับ ข้อที่ 5 เสยผม ผู้หญิงที่มีผมลอนนิดๆ ฟุ้งหน่อยๆ เวลาปล่อยผมหรือเสยผม คุณจะดูเซ็กซี่และมีเสน่ห์มากๆเลยครับ มันเป็นอะไรที่มีความเป็นธรรมชาติและน่าสัมผัส จึงไม่ต้องแปลกใจเลยครับ ถ้าคุณสาวๆเสยผม และคุณหนุ่มๆจะมองจนเหลียวหลังกันทุกคนเลยทีเดียวครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ 5 อิริยาบถเผลอๆของสาวๆที่ขยี้ใจหนุ่ม ถ้าเห็นด้วยกับผมแล้วเราก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ